โอเคครับตอนนี้อยู่เกมแนว มันเป็นเกมแนวแบบซ่อมรถปะแนวอู่รถอ่ะเออ ก็ตัวนี้เป็น mod ด้วยนะครับเนี่ยดูในสามจุดห้าล้าน เดี๋ยวผมจะทำการเติมฟรีให้ดูนะ กดไปครับ กดรัวๆไปฮะ บอกเลยว่าเงินเด้งเนี่ย <laughs> เป็น mod เติมฟรีนะ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ กดรัวๆไปนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาทำการแต่งรถคันนี้กันนะ อาจจะมีคันอื่นที่เราน่าใช้อยู่นะ เดี๋ยวเรากดดู มี Open World มันเป็นว่ามันเป็นเกมแนว ไม่ใช่แค่แต่งรถแน่นอนเลยนะ ไปที่ garage เลยนะครับ โอเค ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะเกมนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่ออู่ของเรานะครับ แล้วก็ทำการซื้อรถเลย โอ้มีรถแค่นี้เองเหรอทำไมรถน้อยจังอะอ๋อ นี่แล้วกันนะ คาเมล่า โอเค กดมาฮะแสนห้าเรียบร้อย ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ขอทำการ auto assemble car assemble ไปที่ garage ครับทำการแต่งรถกันนะ paint สีก็ parking paint ได้อย่างเดียว โอ้โห อ๋อ นี่จะเป็นส่วนต่างๆของรถนะฮะ เป็นแบบเรา paint ได้ <coughs> ไปขับได้เลยไหม ผมไม่เกี่ยวกับแต่งว่ะ นี่ก็สามารถซื้อแบบ <coughs> ของไว้แต่งได้นะครับ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ท่ออันไหนสวยวะเนี่ย อันนี้แล้วกันนะ ซื้อมาก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะก็เบาะล้อเอาล้อมาก่อนนะ อ๋อ มีอันอื่นเหรอ มีแค่เนี้ยทำไมมันมันโดนทดจังนะครับเดี๋ยวเราไปไว้ที่หลังแล้วกันเรื่องอื่น อันนี้ก็ใส่ยังไงวะเนี่ย เราใส่ยังไงวะ มันไม่สอนเล่นเลยอะมันเข้ามาคือมันไม่ใส่ตรงนี้เหรออ๋อ นี่ไง นี่ไงท่อ โอเค แล้วก็ทำการน่าจะใส่เข้าไปเมื่อกี้เราซื้อไหนมาวะ อันนี้เป็นเก็บเสียงนะโอ้ยช่างมันแล้วกันนะเราขับเลย <laughs> ไม่สนใจแล้วผมเล่นไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการขับรถเล่นดีกว่านะครับ มา น่าจะกดสักที่หนึ่งอะ Open World Play Menu โอเค ไปที่ Play Menu ก่อนแล้วกันนะ ไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือมามันไม่สอนเลยเลย มันเข้ามาผมก็ มันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ ผมผมไม่แน่ใจว่าให้ทำอะไรกันแน่นะ ไปฮะ Open World Tutorial อ๋อนี่ไงมี Tutorial แต่ว่าเราไป Open World ก่อนเลย เพราะทุกคนที่เล่นเกมมันมาดูคลิปนี้น่าจะเล่นเกมนี้เป็นแล้วนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าไว้ทีหลังแล้วกันอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเจอกับพี่โลนของเรานะครับพิมพ์ภาษาไทยไหมวะไม่น่ามีนะ เออ กราฟิกนะครับปรับกราฟิก อันนี้คือปรับกราฟิกสุดแล้วนะ frame rate หกสิบโอเค ประมาณนี้ โอเค เปิดไอ้พวกนี้ไว้นะ มันจะทำให้ภาพสวยขึ้นนะครับ มา รถเราอยู่ไหนวะ อ่ะคันนี้นะ ส่งมาครับ มันจะไปอยู่ไหนวะรถเราเนี่ย อุ้ย ตกมา <laughs> ไป โอ้เนี่ยขับได้ ผมไม่ได้ตั้งปุ่มเลยอะ จะไปยังไงวะเนี่ย แบบก็น่าจะกว้างพอสมควรนะมันกดดูแบบไม่ได้อะ มันคล้ายกับเกม Car Parking เลยนะ คล้ายเลย ทำไมเราดูไม่ได้ว่าเราอยู่ตรงไหนของ map วะโอ้โห ผมไม่ได้ตั้งปุ่มมานะก็ประมาณนี้นะเสพเกมนี้ก็ใครที่อยากเล่นเกมนะแบบแต่งรถแบบช่างอู่รถนะก็เกมนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่นะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันเด้อ